เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนิจิคนเดียวเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีนั่นเองนี่เดี๋ยวครับในคลิปนี้ในหน้าจอตอนนี้เราเห็นเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับที่มารอบแรกนะที่เป็นคู่เทพนั่นเองนะครับคลิปนี้ครับจะน่าจะได้เห็นจากปกคลิปกันแล้วเราจะเอาคู่เทพของนะครับรอบที่แล้วมาปะทะกับรอบนี้กันว่าคู่ไหนจะดูเก่งกว่ากันนั่นเองนะครับอันนี้คือเราเอาจะลองเอามาสู้กันเลยนะครับซึ่งคู่เทพรอบที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นซีซั่นแรกใช่ไหมซีซั่น2สิเพราะมันเป็นซีซั่น2เนาะก็จะเป็นไมกี้กับทาเคมิจินะครับไม้กับไฟส่วนอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่ใหม่เนี่ยก็จะเป็นไมกี้น้ำกับตัวอิซานะนั่นเองนะครับเป็นธาตุไฟนะเดี๋ยวมาลองสู้กันว่าวันนี้นะครับจะสามารถชนะกันได้ไหมถ้าถามว่าจริงๆแล้วคู่ไหนควรจะชนะอันนี้เราก็น่าจะตอบกันได้นะว่าคู่ไหนควรจะชนะ <laughs> โอเคส่วนเกียร์เราใส่เกียร์ ระดับเดียวกันก็คือเป็นเกียร์หลบร้อยต้านร้อยนะครับรถแรกรถคูลาเรนเจอร์นะครับเราจะใช้เป็นประมาณนี้นะฮะ ID หลักเนี่ยผมถอดโดนแน่นอนออกให้กับไมกี้เนาะเราถอดออกไปแล้วโดนแน่นอนเพื่อไม่ให้แบบมันเป็นการโกงกันนิดนึงนะครับส่วน buff กลุ่มของทั้ง2 collabo นะครับก็เป็น buff กลุ่มเดียวกันก็คือเป็น buff พลังชีวิตนั่นเองนะ มาเดี๋ยวมาลองตีเป็นแบบเป็นคู่กันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปแยกเดี่ยวนะอันนี้เป็นแบบเป็นคลิปมวยอย่างเดียวเลยนะเรามาเพื่อแบบมีมวยกันอย่างเดียวเลยนี่เรามีขนนกเยอะแยะพร้อมที่จะมีมวยกันมากเลย ไปนะครับตัว ID 4นะครับจะเป็น ID ที่มีอยู่ทั้งหมด เลยนะครับทั้งหมดนี่ ID 4นะครับจะมีหมด2ตัวเลยนะครับจะเป็นทั้งคู่เลยเนาะเดี๋ยวดูนิดนึงใช่ไหม ID นี้โอเคอ่ะเกียร์ประมาณนี้ฮะเกียร์ก็เป็นเกียร์กบซะส่วนใหญ่นะครับแต่บอกไว้เลยว่าเป็นเกียร์ที่หลบร้อยต้านร้อยรถแรกนะครับเต็มที่เหมือนกันอ้าวหายไปแล้ว <laughs> เอามาอีกรอบหนึ่ง ตืดตืดตืดอ่ะโอเคเราจะไม่ปล่อยอะไรเยอะแยะนะครับเราจะค่อยๆเล่นนะครับอ่ะทางฝั่งเราเนี่ยนะครับจะได้เปรียบนิดนึงเพราะฝั่งเราเนี่ยมี combo นะครับเป็นหยุดเวลานะครับตัวหนึ่งเนาะไมกี้ ตืดตืดแล้วก็ทาเคมิจิที่เป็นร่างโคลนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ไปนี่แน่ ใครจะชนะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันอ่ะเราใส่ auto ไป ให้มันเล่น auto สู้ bot ไปครับ เฮ้ย ทำไมรอบใหม่ดูเก่งจัง เกียร์รอบใหม่ดูกากกว่าด้วยซ้ำนะครับ เราใช้อมตะด้วยเอ้ยมีคนมาช่วย หรือเป็นพระโดนประชิด อันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องมารอดูกันโอ้โห <laughs> อะไรเพื่อนมาเยอะขนาดนี้แต่ที่สังเกตง่ายๆรู้สึกว่าเอ้ยมันดูดีกว่านะ รอบใหม่เนี่ยดูมีภาษีเยอะกว่านะ skill ก็ถือว่ารอบเก่าเนี่ยดีกว่าแต่ว่าเอามาชนกันจริงๆก็ทำไมรอบนี้ชนะ ไม่ทำไมรอบเก่าชนะไอ้ไม่ทำไมรอบใหม่ชนะเฮ้ย ผิดคาดนะเนี่ยผิดคาดนะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เราอาจจะปล่อยไม่ทันบอทก็ได้นี่ต้องมารอดูก่อน เมื่อกี้เราพักเอาไว้แป๊บหนึ่งไงก่อนที่เราจะปล่อยออกมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ ID ปิติเดี๋ยวนะโอเคนี่ไป อีกรอบหนึ่ง อึ๊บคราวนี้เราจะปล่อยให้บอทไปเมื่อกี้เราไม่ได้ปล่อยช่วงต้นนะครับทาง ไมกี้กับทาเคมิจิตัวเก่าเนี่ยนะครับเขามีหยุดเวลาแล้วก็ร่างโคลนใช่ไหมเขามีร่างโคลนส่วนทางฝั่งของฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับเป็น skill อะไรนะ โคลนพลัดโคลนพลัดก็จะออกมาเยอะเห็นไหมนี่ ก็เรียกได้ว่า skill โคลนพลัดเนี่ยเขาออกดีมากอันนี้คือไม่มีใครมายุ่งแล้วนะตอนนี้คือเรา2-2อย่างเดียวเลยนี่เฮ้ยภาษีดีภาษีดี ภาษีดีอยู่ภาษีดีอยู่ เฮ้ยขอพัดหน่อยได้ไหมหรือว่าเป็นเพราะอิสนะเขาอยู่ตรงarea ธาตุไฟอ่ะใช่ไหม ขอดูนิดนึง ผมว่าใช่อ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะตัว อิสนะเขาอยู่ตรง เสาธาตุไฟอ่ะมันก็เลยมีผลหน่อย เติร์ดเฮ้ยแต่ร่างคนพัดติดดีนะเนี่ยฝั่งตรงข้าม นี่เห็นไหมปล่อยมาก็ติดปล่อยมาก็ติด นี่ผมไมกี้ออกมาก็2ตัวเลย เติร์ดพอฝั่งของเราหุยทาเคมิจิโดน stun ง่ายจังอันนี้ใส่เกียร์พื้นฐานนะครับไม่มีโดนแน่นอนนะลดแร่ลบ skill ประมาณนี้นะฮะเราไม่ได้ใส่โดนแน่นอนเลยนะครับไม่ได้ใส่ลดความเสียหายไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับไอ้ผมว่าคิสกิมันดูแม่นขึ้นเพราะว่า มันอยู่ในเสาไฟแน่เลยผมคิดว่านะ แต่ทาเคมิจิเรามีอมตะครับทาเคมิจิมีอมตะ อุ้ย เอาดิเอาดิ เอาดิ ไมกี้ใหม่เป็นธาตุน้ำเพราะฉะนั้นก็จะฆ่าทางฝั่งของตัวทาเคมิจิได้ง่ายนี่เป็นไงฝั่งเรามี buff อมตะก็จริงครับแต่ว่าไมกี้ดูความถึกดูความถึกไมกี้ดูความถึกเห็นไหมนี่ ไมกี้ไมกี้เก่าใช่ไหม damage มันไม่ได้เยอะอยู่แล้วเนาะมันก็เลยจะเป็นแบบนี้ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยแล้วก็เรื่องของสายด้วยนะครับไหวพริบมันแพ้ไหวพริบมันแพ้พลังใช่ไหมไหวพริบเดี๋ยวนะไหวพริบแพ้ว่องไวแล้วก็พลังเนี่ยแพ้ อะไรนะเดี๋ยวนะลืม ไหวพริบแพ้ว่องไวนะครับว่องไวแพ้พลังแล้วก็พลังแพ้ไหวพริบอีกทีหนึ่งโอเค เฮ้ย แปลกๆแฮะทำไมรอบใหม่ดูเก่งกว่าอาจจะเป็นเพราะร่างโคลนแบบคนพลัดก็ได้นั่นเองนะเดี๋ยวเราลองเป็นคู่แบบ เขาเรียกว่าไงนะคู่เป็นแบบคู่หลักเลยแล้วกันนะครับเป็นไมกี้ปะทะกับไมกี้นั่นเอง นะครับไป รออีกรอบหนึ่งนะ มาดูกันมาดูกันมาดูกันไมกี้เก่าปะทะไมกี้ใหม่ฮะอันนี้น่าจะมีคนไม่รู้ว่ามีช่องไหนทำไหมนะฮะแต่ว่าช่องเรานี่แหละจะทำ <laughs> เดี๋ยวเราเอาทาเคมิจิออกก่อนนะครับ เราเอาไมกี้มาปะทะไมกี้เลยครับแค่2ตัว ปึ๊บ วัดกันเลยฮะจริงๆไมกี้ใหม่เนี่ยต้องแพ้เพราะว่าอะไรเพราะว่าไมกี้เก่าเนี่ยเป็นธาตุไม้นั่นเองนะครับมันต้องชนะธาตุกันเนาะมันก็ต้องชนะแต่ว่าดูสิ โหไมกี้ใหม่คือแบบเอาคนพัดมาแล้วก็ติดดีมากดูปล่อยมา2ครั้งก็ติด2ครั้งรวดเลย ไมกี้เอ้าทำไมไมกี้ใหม่เราไม่ฟาดเลยนี่แน่อ่ะถือว่า skill แม่นอยู่นะครับไมกี้เนาะ โอ้ เขาเป็นสายพลังอะนะ ก็ต้องทำใจหน่อยแล้วก็สายพลังมันถึกกว่าอยู่แล้ว เติบเติบเติบไมกี้มันเป็นร่าง9ดาวเนาะไมกี้เก่านะครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ย ฆ่ากันไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห ด้วยความที่ไมกี้เก่านะไมกี้เก่ามันเป็นตัวสายว่องไวนะครับแล้วก็ damage มันไม่ได้เยอะ เวลาฆ่าสายพลังก็จะฆ่าไม่ตายแต่ว่าเราเห็นนะที่เราเห็นกันแน่ๆก็คือ skill นะครับ skill debuff ของไมกี้เก่าเนี่ยติดหัวทางฝั่งของไมกี้ใหม่นั่นเองนะ โหแล้วเรามาทดสอบกันในเสาของธาตุไฟแบบนี้นะครับดูดิโดนเสาไฟสะกิดแป๊บเดียวตายเลยครับโอเคอยู่นอกเสาไฟแล้ว เฮ้ยสู้ได้นะเป็นไงเฮ้ยไมกี้ใหม่ด้วยก็ดูเก่งเอามาดูแบบดูยืนได้ฮะนี่แต่ย้ำว่าเวลาเจอกับไหวพริบธาตุไม้เนี่ยนะครับก็คือไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวจริง ปึ๊บปึ๊บอิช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 นี่แน่ไมกี้เก่าเรามี อะไรนะมีพื้นพลังเนาะมันก็จะตายยากหน่อยหนึ่งเฮ้ย ยืนได้เป็นไง เจ๋งเลยแล้ววันนี้มันจะชนะกันไหมเนี่ยคูณ2ไปเลย เออมันไมกี้โอ้ มันด้วยความที่มันเป็นเคลื่อนที่ไปยังกองทัพของศัตรูเนาะมันก็จะกระโดดข้ามไปได้ เฮ้ยแต่ว่าเห็นติด skill debuff เรื่อยๆเลยเห็นไหม เห็นไหมนี่นี่นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเคเรา auto ไปก่อนใครจะชนะฮะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยทุกคนคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเราเน้นเอามาแบบปะทะกันจริงๆเลย นี่แน่นี่แน่นี่โอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ไมกี้เก่ามี ฟื้นพลังใช่ไหมมันก็จะตายยากนั่นเองนะครับส่วนไมกี้ใหม่เนี่ยนะครับถ้าเป็น9ดาวก็ถ้าได้เฮือกสุดท้ายมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ายืนยันแบบยันจบเกมเลยก็ว่าได้โหแต่เสาไฟแรงจริงอะ ไมกี้เราก็เกียร์ดีนะครับพลังชีวิตเราก็ใส่ไป2จุดเลยมั้งโหเสาไฟแรงจริงครับ ใครจะชนะเนี่ยตกลงใครจะชนะขอดูหน่อย น่าจะเป็นไมกี้ใหม่นะเพราะว่าไมกี้ใหม่เป็นสายพลังเนาะแต่ว่าเราก็กระโดดไปตีป้อมเรียบร้อยนะจ๊ะเฮ้ยถือว่าระดับเดียวกันนะ นะครับเอามาสู้กัน1-1ถือว่าระดับเดียวกันเลยเนาะแต่ถ้าเล่นเป็นทีมเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ถ้า <laughs> เล่นเป็นทีมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองไป เอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเอาทาเคมิจิมาสู้ทาเคมิจิเป็นธาตุไฟเนาะ ทาเคมิจิ ที่ผมใส่เกียร์อยู่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะ <laughs> ก็ถือว่าดีอยู่นะหลบ skill ต้าน skill ลดได้เต็มที่เหมือนกันทาเคมิจิมาทาเคมิจิสู้กับไมกี้ใหม่ครับน่าจะแพ้แบบ 100% แหละ นะแต่ด้วยความที่เป็นไหวพริบจะชนะได้หรือเปล่าต้องมาดูกัน อันนี้คือไม่มีดราม่าทุกคนไม่เรางดดราม่านะ <laughs> เราเอามาสู้กันเพื่อแบบมาทดสอบดูเฉยๆว่าคู่ไหนมันเก่งกว่ากันนี่เวลาใช้เป็นทีมนะ ปึ๊บทาเคมิจิอ่ะฝั่งเรามีคนนิ่งพักพวกใช่ไหมแต่ฝั่งตรงข้ามมีคนพลัดนะครับ เอาสิ อ่ะฝั่งเรามีอมตะด้วยครับ นี่เฮ้ยโอเคโอเค สู้กันไปฮะยาวๆไปสู้ไปคูณ2ไปเลย Hellfire เฮ้ยดูมีภาษี สองตัวนี้ดูมีภาษี โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยถ้าทาเคมิจิไปอยู่ในเสาไฟมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะดีขึ้นไหม เอามาตะไปครับ เฮ้ยทาเคมิจิก็ฆ่าไม่ได้อะ โอ้โหทาเคมิจิโดนรวบครับโดนรวบอ่ะเป็นธาตุไฟใช่ไหมมันก็ต้องแพ้ไมกี้อันนี้เป็นเรื่องปกติเอ้ยไมกี้ใหม่ดูเก่งกว่า เป็นไงนี่ นั่นนี่เราเทียบกันแบบตัวต่อตัวเลยนั่นเองอะ ต่อไปเนาะต่อไปเราจะเอาเป็นอิซานะบ้างหาเปลี่ยนตัวบ้างฮะเพราะว่าเมื่อกี้ไมกี้น้ำเราก็ทดสอบไปแล้วต่อไปเป็นอิซานะอ่ะเป็นธาตุไฟไหวพริบเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นธาตุไฟสายว่องไวนะครับมาเจอกับทาเคมิจิกันบ้างทาเคมิจิเป็นไฟสายไหวพริบนะครับก็จะต่างกันนิดนึงเนาะตรงสายแล้วก็ตรง status มันจะต่างกันนิดนึง อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันไป ทาเคมิจิไปกันต่อตัวนี้ถ้าทาเคมิจิชนะได้นี่คือแปลกนะ ตัวใหม่กว่าต้องชนะสิตัวใหม่กว่า ตึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวนะทาเคมิจิเขาไม่โคลนนิ่งตัวเองใช่ไหมโคลนนิ่งพรรคพวกอ๋อถ้าโคลนนิ่งพรรคพวกก็คือไม่โคลนนิ่งตัวเองโอเคตามชื่อ เป็นไงเป็นไงอ่ะฝั่งเรามีอมตะฮะเป็นไงฝั่งนู้นได้เปรียบด้วยฝั่งนู้นอยู่ในเสาไฟฮะฝั่งนู้นได้เปรียบ โดน boring เฮ้ยแต่ stun ติดเป็นไง stun ติด stun ติด นี่แน่แล้วก็ไหวพริบเนาะไหวพริบ damage จะเยอะกว่าอยู่แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยโดนพัดโอ้โหอมตะอีก โอเคอมตะได้ พัดกลับไปก่อนขอได้เปรียบหน่อยเราขออยู่ในเสาไฟได้ไหม โอ้ขีปนาวุธลงไปแล้วขออยู่ในเสาไฟหน่อยเราจะได้เปรียบบ้าง นี่แน่ โอ้ยหลบ skill ได้เอ้ยอิจนะหลบเมื่อกี้โดน ประมาณครึ่งหนึ่ง แต่ทาเคมิจิด้วยความที่เป็น9ดาวด้วยนะนี่ แต่จริงๆแล้ว2ตัวนี้9ดาวกับ Hyper Max มันต่างกันนิดเดียวนะครับจริงๆแล้วฝั่ง อิซานะเนี่ยจะเก่งกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าอิซานะแร่จะน้อยกว่าแล้วก็ cooldown จะเร็วกว่าเนาะแถมมีคนพัดด้วยแต่ทางฝั่งของทาเคมิจิเนี่ยในความสามารถ9ดาวมันเป็นต่อต้านการ ล้ำนำมันก็จะไม่มีผลกับการทดสอบในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ร่าง9ดาวเนี่ยของตัวนี้ cooldown นานขึ้นแล้วก็ อะไรนะแร่เยอะขึ้นเนาะเฮ้ยทาเคมิจิดูเก่งกว่าด้วยซ้ำอาจจะเป็นเพราะทาเคมิจิเนี่ยมี buff อมตะนั่นเองนะก็เลยจะเก่งขึ้นนั่นเองนะนี่ต่อไปเลยฮะเราจะลองใช้ไมกี้อ่ะไมกี้จะชนะอาซึนะได้ไหมฮะไม่ใช่อาซึนะอิซานะ เราก็พูดผิดตลอดเลยไอตัวนี้ฮะ ชื่อมันคล้ายๆกับตัว Sword Art Online แล้วนั่นเอง ทีนี้แหละไมกี้เก่าปะทะกับอิซานะฮะมาดูกัน ไมกี้ไมกี้ไมกี้มา อันนี้ใครอยากจะลองเอาไปอ้างอิงอะไรก็เอาไปทำได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใส่โดนแน่นอนด้วยนะครับเราก็ทำมาทดสอบดูว่าใครเก่งกว่ากันเลยนะเล่นแบบเดี่ยวๆไปเลย นะ ไมกี้ มาอีสนะเป็นธาตุไฟมาดูว่าไมกี้เราจะโดน stun รัวๆไหม ปึ๊บ reset อ่ะฝั่งเรามี reset ด้วย เอ้ยเป็นไง เฮ้ยฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะเนี่ยเป็นไงไมกี้ฟื้นมาแล้วฮะไมกี้ฟาดกระเตะเตะกระโดดเตะหน่อยไมกี้ ไมกี้เราไม่เตะเลย ตึ๊ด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 โอเคเอามาตะไปครับ โหด้วยความที่มันเป็นโคนพัดด้วยพอเป็นโคนพัดปั๊บทุกอย่างคือแบบ ดูดีขึ้นเยอะเลย โหยฝั่งนู้น ฝั่งนู้นดูดีกว่าดูมีภาษีเยอะเลย โอ้ยหนึ่งหนึ่งกันคือยับเลยครับยับเลยโอ้ยับเลยฮะยับเลยเดี๋ยวเราจะลองใช้เป็นทีมกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะลองเอาสายพลังเนี่ยเข้ามาเสริมเนาะเอาตัวที่แบบเข้ามาเสริมให้มันพอแบบพอมันเป็นทีมนะเดี๋ยวมาลองทดสอบกันว่าถ้าทีมไหนนะครับใช้กันเป็นทีมเป็นทีมไหนจะดูดีกว่านั่นเองนะมา ระหว่างนี้ปล่อยให้เขาตีกันไปนะเดี๋ยวเราลองจัดทีมเนาะ เฮ้ย โหแต่ skill ไมกี้ไม่โดนอิสนะเลยนะอิสนะคือ skill แม่นอยู่นะกับไมกี้ เป็นไงเจ๋ง ใช้เป็นอะไรดีใช้เป็นยมทูตไหมตัวนึงยมทูตมีอมตะเนาะโอเค เดี๋ยว ID 4 เราจะเอายมทูตเข้ามาช่วยนะครับเป็นตัวช่วยเนาะส่วน ID หลักเดี๋ยวน่าจะเอาอนุบิสมาช่วยอีกตัวหนึ่ง นะมาลองกันดูสิ ตึ๊ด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 อนุบิส เราไม่มีโดนแน่นอนใช่ไหมโอเคเราน่าจะพอใช้ได้อยู่มา ปึ๊บปึ๊บปับปับปับเอาแล้วทำไมไมกี้ชนะ <laughs> แล้วทำไมสุดท้ายไมกี้ชนะอะไรกันนี่ งงน่าจะเป็นเพราะขีปนาวุธนะเว้ยแต่ไมกี้โดน skill ง่ายจริง เป็นไงป้าบ ป้าบ เฮ้ยเล่นจน hurry up เลยเหรอ พอเป็นสายว่องไวด้วยกันแล้วนะครับก็จะเป็นทำนองนี้เนาะฝั่งเขาก็จะตีเราแรงเพราะว่าเราแพ้ธาตุเขาแล้วก็ส่วนฝั่งเราเนี่ยนะครับก็เน้นฟื้นมา โอ้โหพอ hurry up ปั๊บจบเลยครับ เฮ้ย โดนขีปนาวุธระดับ ID หลักเนี่ยรับได้ก็ถือว่าเก่งนะเนี่ย เฮ้ยอิสนะดูมีภาษีดูดีกว่าเยอะ ไมกี้เตะไม่โดนเลยอะ เตะเตะเตะไมกี้เตะเตะฟาดฟาดเตะเตะฟาด ส่วนใหญ่อิสนะตายเพราะขีปนาวุธเนาะไม่ได้ตายเพราะไมกี้แต่อย่างใด โหไมกี้เรานี่แน่โอเค มาคราวนี้แหละเราจะทดสอบตาสุดท้ายฮะจะเป็นการเล่นกันเป็นทีม เล่นกันเป็นทีมเนาะเราจะใส่สายพลังไปสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อไปกันระยะไว้ให้ ผมว่าฝั่งนู้นชนะ <laughs> ผมว่า buff เดือนมันก็มี นะผมว่าฝั่งนู้นชนะแน่นอน จุบคู่ใหม่มันมี buff เดือนด้วยมันก็เลยจะค่อนข้างเก่งกว่าอนุบิสอนุบิสเราไม่มีโดนแน่นอนโอเค ฝั่งโน้นมียมทูต9ดาวเนาะก็จะเป็นคนละธาตุเหมือนกันก็จะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่ ทาเคมิจิ นี่ไงโอเคนี่ไป คราวนี้เนี่ยเริ่มเล่นเป็นทีมแล้วฮะเริ่มเอาตัวอื่นมาช่วยนะครับมาดูซิว่าใครจะชนะในเกมนี้ ID4 ID4 อยู่ไหนนี่ไงไปท้าสุดท้ายฮะมา ลองดูกันเลยเราจะต้องปล่อยตัวเพราะว่าเดี๋ยวบอท มันจะเก่งเกินไปเราต้องรีบปล่อยตัวไป เมียคูณ2ฮะธรรมดาไปคลิปนี้ยาวหน่อยนะทุกคนเพราะว่าอันนี้เราทดสอบกันแบบให้มันมาตีกันเลยเนาะ เฮ้ยเป็นไงไมกี้กระโดดเข้ามา ป้าบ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  เฮ้ยใครมี skill ใบอ๋อยมทูตยมทูตฝั่งตรงข้ามยมทูตเนาะ เอาดิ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  อ่ะกด item ตามกด item ตาม Hellfire เอาสิเอาสิเอาสิฝั่งนู้นก็คือแบบฝั่งนี้ก็คือดูดิ ยมทูตเนี่ยยมทูตเป็นโคน อะไรนะเป็นร่างโคลนแล้วก็ไมกี้กับอิสนะของฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโคนพัดด้วยเป็นไง ไม่ดูมีภาษีดูมีภาษี โอ้เอเลนถึกอยู่นะเนี่ย ป่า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 เอ้ยถือว่าคู่นี้ถ้าเล่นกันเป็นทีมแล้วถือว่าสูสีนะผมว่า ถือว่าสูสีกันเลย ถือว่าสูสีกันสูสีกันครับ ปึ๊บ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 นี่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  เฮ้ยโหฝั่งตรงข้ามมันเป็นโคนบวกอะมันเป็นโคนบวกกับเป็นร่างโคนมันก็เลยจะออกมาเยอะกว่าฝั่งเราเนี่ยมี ทาเคมิจิที่เป็นโคนนิ่งพักพวกครับมีอนุบิสที่เป็น ร่างโคนใช่ไหมแล้วก็เป็นไมกี้เป็นหยุดเวลาเนาะ เอาสิ เอาสิ ฝั่งเราเยอะกว่าฮะฝั่งไอดีรองเรา ค่อนข้างน้อย อูแต่ไมกี้คือแบบกระโดดมายืนเลยอะดูดิโอ้โหโดดไกลมาก เฮ้ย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 หลุดหลุดหลุดไมกี้หลุดมาตีป้อมเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โหเฮ้ยบั๊ก บั๊ก เฮ้ยมีบั๊กอยู่ด้วย จริงดิ เอ้ยบั๊กเหรอ มันกระโดดเลยป้อมไปอะมันกระโดดไปหน้าป้อมโอ้โห ไม่ได้ละขออีกตาหนึ่งได้ไหมอะ เฮ้ยไมกี้เองเก่งเกิน เอเลนยังทำได้ไม่เท่านี้เลยนะเอาจริงๆเอเลนมันโดดไม่โดนป้อมใช่ไหมเฮ้ยไมกี้เหรอ เฮ้ยอย่าบอกนะเอาออกจากเอเลนแล้วมาใส่ไมกี้โหคลิปนี้นานแน่เลยน่าจะ20 นาทีประมาณไม่เป็นไรใครที่ขยันดูก็ดูไปฮะมาเรามาดูกันเฮ้ยงงกับไมกี้เมื่อกี้มากเลยอะ แล้วฝั่งผมก็คือออกมาเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าไม่ออก มันเป็นจังหวะที่แบบมาอยู่หน้าป้อมเราพอดีเลยอะ แล้วดูการโดดของไมกี้ฮะไมกี้โดดไกลโอ้โห โดดไกลไปไง ฝั่งเราไม่หยุดเวลาเนาะแต่หยุดเวลาก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นโคนพัด2ตัวเลยเราหยุดเวลา1ตัวนะ พัดก่อนพัดก่อน โอ้โหไมกี้ตีป้อม2ทีแตกเลยอ่ะอันนี้ป้อมผม up max แล้วนะเนี่ย โอ้โหยังเก่งขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูซิ ป้าบยมทูตของ ID รองผมไม่มีโดนแน่นอนไม่มีโดนแน่นอนนะครับเป็นเกียร์พื้นฐานเหมือนกันหลบร้อยต้านร้อยหลบลดแร่หลบ skill เฮ้ยไมกี้โอ้โหไมกี้โดดมาเป็นฝูงเลย ชวบโดดอีกโดดอีกไหมไมกี้โดดอีกโดดอีก ตึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห พลังแห่งการโคนพัดครับท่านผู้ชม มีไมกี้กระโดดไปเสียบป้อมไหมแต่เมื่อกี้ไมกี้มันโดดไปเสียบป้อมเลยอะ มีไหมมีไมกี้โดดเสียบอีกไหม โอ้เมื่อกี้คือแบบเลวร้ายมากเลยนะไมกี้กระโดดไปเสียบป้อมแบบนั้น ไม่โดดแล้วไมกี้ไม่โดดแล้ว อ่ะโดดลงที่เดิมแล้วฮะโอ้เมื่อกี้น่าจะเป็นจังหวะบั๊กเล็กๆน้อยๆเนาะไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ถาวรก็ได้เพราะเมื่อกี้มันโดดไปปั๊บแล้วมันแบบมันอยู่ตรงป้อมพอดีเลยอะ แต่ถ้าตอนนี้ก็เห็นชัดครับว่ากระโดดไม่ถึงป้อมนะ โอ้โห โอ้โหอีซานะก็คือแบบโอ้โห อีซานะอยู่กันเป็นร้อยเลยโอ้โห พอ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  เฮ้ยดีอยู่นะถือว่าดีเลยแล้วคู่ใหม่ ดีกว่าที่ผมคาดไปเยอะเลยที่ผมตอนเอาไปรีวิวเนี่ยนะครับผมคิดว่าตัวอีซานะกับตัวไมกี้ใหม่เนี่ยไมกี้น้ำเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันจะอ่อนแปลกๆเอ้ยแต่พอมาเจอกับตัวยุคเก่า9ดาวยังสู้ไม่ได้เลยอ่ะจริงๆ hurry up แล้วฮะ ฝั่งเรา damage ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ด้วยโอ้โหโอ้โหเอาสิเอาสิเอาให้มันแหลกกันไปข้างนึงไปเลย แล้วโคนแบบโคนพัดด้วยโอเค อันนี้ด้วยความที่มัน ยังไงล่ะเป็นหยุดเวลานะเป็นไอตัวไมกี้เราเป็นหยุดเวลาฝั่งตรงข้ามก็เลยจะปล่อยตัวไม่ได้นั่นเองนะ แล้วก็ตัว อนุบิสใช่ไหมเป็นตัวหนืดด้วยนะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือสู้กันนานเกินไป เฮ้ยหรือว่าใช้ได้นะโอเคเดี๋ยวมันจะยืดเยอะเกินไปออกไปเลย <laughs> เฮ้ยไมกี้ใหม่คู่เทพใหม่นะครับก็คือชนะไมกี้เก่าหรือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ ในรอบนี้นะครับแต่นะครับอันนี้คือเป็นการทดสอบ 1-1 เฉยๆนะครับเป็นทดสอบกันแบบเป็นคู่ต่อคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะวัดอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เราก็แค่รู้ว่าเอ้ยตัวคู่ใหม่เนี่ยมันเก่งกว่าคู่เก่าแค่ไหนในเรื่องของความแม่นยำ skill ความถึกนะครับความเก่งความ damage อะไรพวกนี้เนาะความถึก แต่นะครับถ้าพูดกันถึงจริงๆแล้วเวลาเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับในคู่เก่าเนาะในคู่เก่าเราจะใช้ไมกี้กันเป็นหลักนะในคู่เก่าเนี่ยไมกี้เนี่ยจะ buff เด่นมากนะครับ buff เด่นแล้วก็ debuff ของเขาเนี่ยมันดีนะครับไมกี้เก่าเนี่ยมีลดหลบ skill ถึง 50% ก็ถือว่าเป็น skill ที่เรียกได้ว่าดีนะครับมีหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบด้วยคือ skill debuff ของอันเก่าของไมกี้เนี่ยมันเก่งกว่าเนาะแล้วก็ skill buff มันเป็น reset แล้วมันมีเป็นหยุดเวลาด้วยนะครับตัวไมกี้เนี่ยตัวไมกี้เก่าก็เลยจะฮิตฮอตกว่าไมกี้ใหม่เยอะนั่นเองนะครับส่วนไมกี้ใหม่เนี่ยนะครับด้วยความที่ มันเป็นตัวสายพลังธาตุน้ำนะครับที่ถ้าเจอธาตุที่ไม่ใช่แพ้ทางนะครับมันก็จะชนะได้สบายๆนะแต่พอมันเป็น ตัวแพ้ธาตุนะครับเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเจอแบบโอ้โห damage ที่แบบหนักหน่วงมากไม่ว่าจะเป็นตัวม็อบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว รูเดียสนะครับรูเดียสใหม่นะครับก็คือหงายหมดนั่นเองนะครับผมถ้าจะเป็นร่าง9ดาว max เป็น9ดาวที่มีเฮือกสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็จะยืมไปปักได้นั่นเองนะครับส่วนอิซานะ เนี่ยนะครับจะเด่นในเรื่องของตัวการ stun นะครับการ stun เนาะทำ damage พวกนี้นะอิซานะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเป็นเน้นกันไปทาง damage กับ stun แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะจริงๆแล้วคนที่ไม่มีไมกี้ไม่ใช่ไมกี้ไม่มี อะไรนะ มันชื่ออะไรนะธาตุไฟเมกุมินนะคนที่ไม่มีเมกุมินคนที่ไม่มีรีวายอย่างเงี้ยตัวที่เป็นแบบ damage ธาตุไฟหนักๆอย่างเงี้ยนะครับผมว่าตัวเนี้ยเป็นรอง2ตัวนั้นแล้วก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าโอเคเหมือนกันนะครับมันติดอย่างเดียวครับถ้าคู่ใหม่เนี่ยมีหยุดเวลาทั้ง2ตัวเนี่ยผมว่าน่าจะฮิตฮอตกันมากกว่านี้นั่นเองนะครับโอเควันนี้ก็มาทดสอบกันซะยาวเลยนะครับก็โหเวลา คลิปเราไปเยอะมากครับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าแล้วกันเนาะใครที่ ดูก็ดูเป็นดูแบบเป็น trick นะดูเป็นแบบการทดสอบเล็กๆน้อยๆก็พอนะไม่ต้องไปเอาอ้างอิงไปต้องเป็นแบบไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเราอยากลองดูว่าเฮ้ยอันไหนมันเก่งกว่ากันแค่นั้นเองนะครับผมแน่นอนว่าถ้าอยากได้ combo กับ skill buff ดีๆนะครับต้องเป็นไมกี้เก่าถ้าอยากได้เป็น ตัวป่วนนะครับตัวป่วนบวก damage นิดๆเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นคู่ใหม่นะคู่ใหม่เนี่ย damage จะเยอะกว่าคู่เก่าเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าทาเคมิจิกับไมกี้เก่าเนี่ยรู้สึกว่า damage มันจะกระจิตกระจ้อยร่อยมากจริงๆ อย่า <laughs> ลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย